สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะทุกท่าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ ยี่สิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะทุกคนคะจะลืมปิดเน็ตด้วยพี่น้องมื้อนี้ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนถ้ามีข้อความเด้งขึ้นมา นอยสามัคคีนะคะเออ ลาวสามัคคีนะคะทุกคนจะพูดผิดนะคะจะให้เด่นอยู่ที่ศูนย์และแปดมาห้า สี่ แปด สาม ห้าเด่นมาแปดนะคะทุกคนมาคู่ตัวกลับค่ะทุกคนค่ะแปด สี่ สี่ แปดพี่น้อง เลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดหลุดหมดเลยนะคะทุกคนเมื่อวานนะคะลาวสามัคคี เอาไปต่อลุ่นต่อนะพี่น้องค่ะลาวสามัคคีเข้าติดต่อกันมาสี่วันแล้วนะคะทุกคนสิ่งที่แอดมินกลัวที่สุดก็คือกลัวหลุด นะคะทุกคนค่ะเพราะว่า เข้าไม่เกินสี่ถึงห้าวันได้พี่น้องก็ก็หลุดสองถึงสามถึงสี่วันแล้วก็ต่ออีกประมาณนี้นะคะทุกท่านขาก็ ก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะคะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ เป็นช่วงสมัครกลัวค่ะพี่น้องช่วงเขาช่วงหลุดเนาะค่ะทุกคน วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่แปดและหนึ่งนะคะทุกคนแปดมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ จับคู่ใหม่ได้เลยนะคะแปดค่ะ แปด ห้า แปด สี่ แปด สาม แปด เก้า หนึ่งค่ะหนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งห้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่ใจมักเมอร์นี แปดสี่สี่แปดถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้นะคะพี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่เลขสามและแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะสำหรับเบิ้ลสามสามก็ใช้ได้ทั้งวันบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเนาะค่ะทุกคน เรามาดูนะคะทุกคนขาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่แปดและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นแปดสามแปดแปด ติดเลขเด่นประจำวันแปดสามสามแปดนะคะแปดแปดใจไม่ได้จับคู่ให้ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งจับให้ทั้งสองคู่นะคะทุกท่านคู่หนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน ส่วน แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านค่อยตามที่ใจวางไว้ให้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ